สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธหลินตงนั่นเองและวันนี้จะเป็นตอนที่สองร้อยยี่สิบสามและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย นั่นน่ะเหรอขุมพลังระดับนิพพานขั้นที่ห้าของเจ้านะ จัดการกับเจ้าแค่นี้ก็พอแล้วละ มีพลังเพียงแค่นี้ยังกล้าโผล่หัวออกมาให้ข้าเห็นอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ ต้านมันไว้ซะ หัดมัน หาชายคนนั้นเหวี่ยงแค่หมัดเดียวก็ทำให้อาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพยุทธของหลินตงกระเด็นไปเลย วังวนแห่งเสียงของมังกรคำราม หัดมารทะลวงจิตตายไปซะ นี่นะเหรอคือการต่อสู้ของผู้ที่อยู่ในรายชื่อนิพพานทองคำนะ หลินตงข้าบอกกับเจ้าแล้วว่าขุมพลังของข้าในตอนนี้มันจะทำให้เจ้านั้นหวาดกลัวเพลิดเพลินไปกับพิธีเฉลิมฉลองความตายที่ข้าเตรียมไว้ให้เจ้าอย่างเต็มที่ซะเถอะยา น่าสนใจดีนี่ดูเหมือนว่าข้าจะประมาทเจ้าไม่ได้จริงๆวิทยายุทธแบบนี้มันดูคล้ายกับวิทยายุทธของพรรคอสูรโบราณอย่างมากดูเหมือนว่าครั้งนี้หลินตงจะเจอกับคู่ต่อสู้ที่รับมือได้ยากเสียแล้วละ ตอนนี้สงครามก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วมีแต่ต้องสังหารเขาเท่านั้น ดัชนีกักขวาจองจำสวรรค์ประสานจิตวิญญาณ ฮ่าฮ่าอยากฆ่าข้าเหรอมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก หัดมารประสานจิตวิญญาณ นั่นคือวิชายุทธที่พวกชั่วร้ายในยุคโบราณทิ้งไว้หรือเปล่านะส่วนที่หลิงตงใช้ก็น่าจะเป็นวิชายุทธที่คิดค้นโดยจักรพรรดิต้าหวังในอดีตในเมื่อสองวิชาที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้มาเผชิญหน้ากันไม่รู้เลยว่าใครที่จะสามารถเอาชนะกันได้ ข้าคงต้องเสริมพลังความแข็งแกร่งให้กับม่านพลังป้องกันนี้ซะก่อนไม่เช่นนั้นหากถูกพลังของพวกเขาทำลายแล้วก็มันคงน่าอายไม่น้อยเลย เอื้อเอื้อ ไอ้สารเลวข้าจะฆ่าแก มู่ซือส่งพลังทั้งหมดมาให้ข้าไม่อย่างนั้นก็อย่าหวังว่าจะได้ครอบครองร่างกายของข้าไม่ได้ต่อให้ทำแบบนั้นข้าเกรงว่าเจ้าก็ยังไม่อาจฆ่ามันได้อยู่ดีตราบใดที่เนินเขายังเขียวขจีก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีฟืนให้ตัดรอข้าหลุดพ้นจากร่างอมนุษย์นี่ซะก่อนพอได้แล้วข้าบอกว่าครั้งนี้ข้าจะต้องฆ่ามันให้ได้ยังไงล่ะ ไม่ใช่ว่าเจ้าบอกว่าวิทยายุทธนี้มีท่าไม้ตายอยู่ไม่ใช่หรือไงข้าจะใช้มันที่นี่แหละหลังจากที่หลินตงถูกกำจัดไปแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง เจ้า ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของข้าแล้วไม่ต้องพูดเรื่องไร้สาระอีกต่อไปยังไงซะหลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วเจ้าก็จะได้ทุกอย่างเองขอเพียงแค่ฆ่าไอ้สารเลวนี้ได้อย่างอื่นข้าก็ไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น <laughs> สังเวยวิญญาณ อภิมนุษย์ เขาใช้วิธีนี้เพื่อทำให้ประสานวิญญาณวิชายุทธมีความสมบูรณ์มากขึ้นอย่างนั้นเหรอ <laughs> หลินตงพวกเราต่อสู้กันมานานหลายปีแล้ว แต่คนสุดท้ายที่จะได้หัวเราะก็ยังเป็นข้าอยู่ดี สุดท้ายคนที่ต้องถูกเหยียบย่ำก็คงเป็นเจ้า